อ่าโอเค มาคำนวณนะครับ simulate ดูปั๊มไอตัวแรกครับ ตัวแรกเนี่ยหนึ่งแรงม้านะครับหกคิวเนี่ยอ่าก็ได้ประมาณหกคิวจริงๆด้วยครับเนี่ย หกจุดหกคิว นะครับที่แรงดัน หนึ่งจุดเก้า บาร์นะครับแสดงว่าการคำนวณของเรานะครับหรือสเปคปั๊มเนี่ยที่มันกำหนดเนี่ยมันก็มากำหนดมาจากสเปคท่อนะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้วเนี่ยเพราะมันวิ่งได้เท่านี้ครับ ปั๊มมันก็ถูกออกแบบมาเท่านี้ครับใบพัดมันถูกออกแบบมาเท่านี้สเปคมันถูกออกแบบมาเท่านี้ เพราะเราอ้างอิงความเร็วของน้ำถูกไหมครับพื้นที่หน้าตัดท่อ นะครับความเร็วน้ำพื้นที่หน้าตัดท่อก็จะได้คิวน้ำขึ้นมานะครับซึ่งมันไม่เกินนี้ครับนะครับมันไม่เกินนี้ ตัวผอมนะครับแปดสิบเจ็ด คิวนะครับมันก็ได้น้ำประมาณเท่านี้เหมือนเดิมครับแต่แรงดันมันเพิ่มขึ้นถูกไหมครับนะฮะ จาก ศูนย์จุดหก อ่าถัดมานะครับไอ้หนึ่งแรงม้าเนี่ย มันส่งไปไกลๆเนี่ยได้เท่าไหร่ครับแปดร้อยห้าสิบเมตรเลยนะครับ นะครับแปดร้อยห้าสิบเมตร ตัวนี้แหละครับ ตัวนี้ผมไม่เอานะครับตัวผอมเนี่ยตัดทิ้งเลยนะครับ โอเคถัดมานะครับอยากได้คิวน้ำเพิ่มคุณก็มาเลือกตัวนี้ครับท่อสองนิ้วเห็นไหมครับ เป็นความแตกต่างระหว่างท่อสูงนะครับมันสำคัญมากนะครับการกำหนดท่อสูง สองนิ้วเนี่ยมันวิ่งสิบสอง สิบสองเลยนะครับที่ห้าสิบเจ็ด H max นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณสิบ สิบเอ็ด คิวนะครับมันอาจจะเกิด loss ต่างอื่นด้วยนะครับ ถ้าส่งไปแปดร้อยห้าสิบเมตรแล้วครับ ซึ่งมันไกลถูกไหมครับ ก็หารครึ่งครับเนี่ย สิบสองมันก็หายไปหกมันก็เหลือหกครับ ยิ่งส่งไกลๆนะครับ loss ในส่วนนี้มันก็หายไป อ่าไม่ใช่นะครับอ่าคิวน้ำมันก็หายไปเป็นธรรมชาติถูกไหมครับธรรมชาติของน้ำนะครับสรุปนะครับในหัวข้อนี้เราก็พูดถึงท่อทางดูดทางส่งการขยายที่มันเหมาะสมทั้งดูดทั้งส่ง นะครับการเลือกปั๊มบาดาลนะครับบางทีเราคำนวณเสร็จเนี่ยเราก็ต้องมาอ้างอิงนะครับของสินค้าที่มีอยู่ในท้องตลาด นะครับแต่ละรุ่นก็สเปคต่างกันนะครับแต่ก็ใกล้เคียงกันครับ นะครับคิวน้ำพวกนี้มันก็ถูกออกแบบมาจากท่อทางส่งที่อยู่ในตารางของเรานี่แหละ ถัดไปเราจะพูดถึงระบบไฟฟ้าครับ